รถปี 65 เลขไมล์วิ่ง 19,000 นะครับ เกียร์ออโต้ฟังไม่ผิดครับ รถปี 65 เลขไมล์วิ่ง 19,000 เดาสิ ถ้ารถแคปเกียร์ธรรมดา ราคาอย่างต่ำมี 404,000 405,000 ถูกไหม ปี 65 นะ
ใช่ค่ะ
เลขไมล์หมื่นโลนี่พูดถึงไมล์หมื่นโลไม่ใช่ไมล์แสนโลนะ แต่คันนี้หน้าหมูป่าไม่ว่าปี 65 เลขไมล์หมื่นโล ราคานี้แล้วดูกระจกมองเอาดูมือเปิดกับกระจกมองข้างดิ มาไปมาดูใกล้ๆลูก ตัวนี้นะเขาเปลี่ยนนะ เปลี่ยนเป็นกระจกมองข้าง Kevlar ทั้งอันนะ เป็นของ GR หรือกระซูลิสซิ่งนะดูนะ แล้วกระจกมองข้างแบบ Kevlar นะ แล้วดูมือเปิด มือเปิดก็เป็นมือเปิด GR ซึ่งไม่ใช่งานครอบนะ มันคืองานเปลี่ยนทั้งอันเลย เห็นปะแล้วไฮไลท์มันคืออะไรรู้ไหมดูข้างในดิ ไฮไลท์คืออะไรรู้ปะไฮไลท์คือเกียร์ออโต้อะเห็นปะมันไม่ใช่ว่ามีตังค์ก็ซื้อได้นะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้เลยนะ ไมล์วิ่ง 19,200 โล 19,092 แม็กเป็นแม็กเวลอ่ะยางใหม่สี่เส้นเพิ่งเปลี่ยนเลย บันไดสายไปไหนเนี่ยยังงงอยู่อะ